กับช่อง channel ของผมนะครับ มหาอำพล พระมหาอำพลมหาปัญญาปาฏิโมกข์ภิกขุนะครับ ก็วันนี้เนี่ย ผมก็กลับมาอยู่บ้านนะครับ ก็ นานแล้ว ก็ไม่ได้ไลฟ์สดมาพูดคุยกับ พ่อแม่พี่น้อง FC ทุกๆท่านนะครับ วันนี้ก็ถือโอกาสสักแป๊บหนึ่งนะครับ ก็ยังค้างคาอยู่นะครับ ก็วันนี้ผมก็จะมา คือทรัพย์สิน นะที่เรา หวงที่เรารักนะก็ ใช่อาจจะใช้ในชีวิตประจำวันนะครับ ก็อาจจะมีบ้างที่มัน เรายังหึงหวงนะครับนะแต่ก็ไม่น่าที่จะ ถูกขโมยไปได้นะครับ แต่ก็หายไปจนได้นะผมก็ไปแจ้งความแล้วนะครับ ก็ ยังลอยนวลนะครับ ยังจับโจร ขโมยรายนี้ยังไม่ได้นะครับ ก็ว่ากันไปนะครับนะก็เดี๋ยวนี้ ยุคนี้สมัยนี้แล้วก็ช่วงโควิดเนี่ยยิ่งระบาดเนี่ยก็ อะไรก็หายง่ายนะครับ แม้แต่ถ่านยังหายเลยนะครับ โอ้โห นี่ผมก็ ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่าได้คืนมาหรือเปล่านะครับผมก็คิดว่าก็ความหวังก็ริบหรี่แต่ผมก็ หวังพึ่ง ทางเจ้าหน้าที่ อุ่นใจกับเจ้าหน้าที่ที่ทำหน้าที่ ได้ดีมากที่สุดนะครับ ก็นั่นแหละครับ วันนี้ผมก็จะมา ใช้แทนไปก่อนนะครับ คือกระทะเนี่ยนะครับที่ผมซื้อมาแล้วก็ได้ทดลองที่ผมก่อนหน้านี้ผมรีวิวไปแล้วนะครับ กระทะตัวนี้นะครับ ก็รีวิวไปเมื่อช่วงเดือน2เดือนที่ผ่านมานะแต่ทดลองใช้แค่ครั้งเดียวนะครับ วันนี้ก็ จะออกมาใช้แทน ไปก่อนนะครับ ก็ถ้า มีเงิน สัก1,000 2-3 พันนะก็อาจจะ ซื้อใหม่ดีกว่านะครับ ก็ โอเคครับ เดี๋ยวมาชมกันเลยครับว่าเป็นกระทะแบบไหนนะครับ ก็ จะ นี่ครับเป็นแบบนี้ครับ กระทะ ก็จะเป็นกล่องแบบนี้นะครับ ที่ผมรีวิวก่อนหน้านั้นละเอียดแล้วนะครับ ก็ ถามว่ามันแตกต่างกันอะไรยังไงไหมนะครับ ก็กระทะไฟฟ้านะครับ อันนี้เป็นแบบยังไง คือทอดอะไร ทอดใช้ไม่ต้องใช้น้ำมันก็ได้นะทอดอะไรต่ออะไรทอดไข่ทอด เนื้ออะไรพวกนี้ก็อาจจะไม่ติดกระทะนะครับ เพราะมันเคลือบ อะไร ไนลอนเอ้ยใช่เคลือบอะไรสักอย่างนะครับอ่ะผมเปิดให้ดูก็แล้วกัน นะครับ ผมก็คงจะเอาใช้ในวันสองวันนี้แหละไม่วันนี้ก็วันพรุ่งนี้แหละเพราะว่า ข้างในนี้ก็จะมีเนี่ยเห็นไหม ก็จะมีพวกนี้แถมให้นะครับ ก็จะเป็น2ชั้นนะครับตามที่เห็นรูปภาพนั่นแหละนะครับ คือถ้าเราใช้ตัวนี้นะเวลาอุ่นกับข้าวอุ่นอาหารอะไรพวกนี้มันก็อาจจะต้องล้างนะครับก็เสียบปลั๊กไฟใช้ไฟฟ้านะครับแล้วก็ล้าง นะอุ่นนะครับอุ่น นะครับอุ่นไฟฟ้านะครับนะ ก็นี่ก็จะเป็นฝานะครับอันนี้ก็จะเป็น ชั้นหนึ่งที่เขาเจาะรูนะครับ เนี่ยเจาะรูตรงนี้เห็นไหม เจาะรูเอาไว้นึ่งอะไรได้นะครับคือไอ้น้ำจะเข้ามาตรงนี้นะครับ สำหรับตัว หลักๆของเขานะครับก็ จะเป็นแบบนี้ครับ นี่ครับ ตัวหลักๆของเขานะครับก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เนี่ยก็จะเคลือบเนี่ยสีดำ ดำมากนี่ผมต้องล้างอีกทีหนึ่งก่อนนะครับ ก็ใช้ได้ใช้ครั้งเดียวเองนะครับช่วงที่ผมเอา นำทำการทดสอบรีวิวนะครับใช้แค่ครั้งเดียวนะครับไม่ติดกระทะนะ ก็ โอเคนะครับเนี่ย ที่ปุ่ม เร่งนะ เดี๋ยว ผมกดผิด เดี๋ยวผมจะ แถบทางนี้ก็กัน อย่าแป๊บหนึ่งนะครับ ก็เดี๋ยว วันสองวันเนี่ยก็คงจะได้ใช้นะครับเพราะว่าผม ก็จำเป็นต้องใช้แล้วนะครับใช้แทนไปก่อนเนี่ยถ้าหากว่ามันแตกต่างยังไงผมก็อยากจะอธิบายว่า ถ้า เราใช้กระทะอย่างเงี้ยเนาะเสียบไฟฟ้าเนาะ เราก็ต้องเปิดปิดนะมันก็ต้องล้างนะครับ ล้างถ้าหากว่าเราอุ่นเนาะอุ่นกับข้าวอาหารเนาะครับเนาะ สมมุติว่าอุ่นนะ เนี่ยมันก็ต้องทำแบบนี้ นะคือ เอาจาก ใส่ภาชนะถ้วยชามนะมาใส่ตรงนี้เราเสียบปลั๊กแล้วก็อุ่นนะครับ <laughs> ก็ต้องล้างกระทะเนี่ยแต่ว่าถ้าเป็น ไมโครเวฟเลยเนี่ยคือ มันก็ต้อง เปิดไมโครเวฟใช่ไหมล่ะเปิดไมโครเวฟแล้วก็เอา ใส่ภาชนะที่เป็นเซรามิกนะครับก็ใส่แล้วก็อุ่นเลยนะครับตั้งเวลาอุ่นแค่นั้นเองนะครับแค่นั้นเอง นะครับไม่ต้องอะไรมากมาย แต่นี่ถ้าผมมีโอกาสก็อาจจะซื้อประมาณก็จะให้ดีมาตรฐานก็ประมาณ 2,000 ต้นๆขึ้นนะครับ นะไมโครเวฟนะครับ ผมก็ ใช้อะนะครับใช้มาหลายปีแล้วนะครับแต่ใช้เนี่ยผม ใช้แบบทนุถนอมนะครับ เหมือนใหม่นะครับใช้แบบทนุถนอมเหมือนใหม่ เลย ก็เลยดูเหมือนใหม่เลยนะครับ นะครับ นะครับ กระทะไฟฟ้า นะครับ ก็โอเคแล้วล่ะก็เขาก็จะมีอะไรนะ มีตรงลูกศรเนี่ยคอยชี้ว่าอะไรตรงใส่น้ำ อย่าเกินนี้นะครับประมาณนี้แหละเนี่ย ถ้าเกินนี้ไปแล้วเนี่ย เวลาเราเผื่อมันเดือด เนี่ยน้ำมันก็จะทะลักหรืออะไรประมาณนั้นแหละ เขาก็ไปนะ นี่เป็น MAX นะครับ Max นะครับเนี่ย ก็ประมาณนี้นะวันพรุ่งนี้ใช้ก็อาจจะล้างอีกสักนิดหนึ่งนะครับ ก็เก็บใส่กล่องไว้นะครับ มาอีก กลับมาอีกแป๊บหนึ่งนะครับที่ อยากจะฝากบอก เจ้าโจรขโมยรายนี้นะครับ ก็ คราวหน้าเนี่ย ถ้าเจ้าโจร รายเนี้ย ยังย่ามใจยังมาอีกนะครับ คุณ ไม่รอดแน่นะครับไม่รอดแน่จริงๆนะครับ ผมก็อาจจะ ป้องกันชีวิตและทรัพย์สินนะครับด้วยวิธีของผมก่อนนะครับ ถ้าหากว่า มีพยานหลักฐาน ชัดเจนนะครับคุณไม่รอดนะคุณไม่คุ้มหรอกนะครับนะผมว่าคุณถ้าคุณ มาขโมย เครื่องใช้ไฟฟ้าเครื่องทำมาหากินเงี้ยนะครับไม่คุ้มหรอกนะถ้าหากว่าเจอแล้วเนี่ยอย่างเช่น ข่าวล่าสุดนะก็ <laughs> ขโมยชุดชั้นในอะไรเงี้ยโอ้โห หน้าผมมองนะผมดูข่าวผมยังละอายใจแทนเลยนะครับนะมัน ไม่น่าเลยนะว่าในประเทศไทยเราจะมีแบบนี้เนาะ ผมว่านะนี่ผมไม่ได้ อันนี้นะก็คือถ้าคุณจะเสี่ยงขนาดนั้นอ่ะผมว่าผมแนะนำนะ คุณไปสั่งซื้อจาก เว็บไซต์มาใส่ดีกว่านะ แต่มันก็อย่างว่านะคุณก็ มันก็หลากหลายมุมมองเนาะหลากหลายความคิดนะว่าคุณ จะได้แบบ รูปแบบไหนนะโอ้ไม่พูดดีกว่านะครับผม อุบาทมากเลยนะมัน ทำอะไรก็น้ำลายจืดน้ำลายจางถ้า เรื่องนี้มันไม่น่าจะเกิดในประเทศไทยไม่น่าจะมีในประเทศไทยนะครับที่ ขโมยชุดชั้นใน แต่มันมีไหมนะที่จะมาผู้หญิงจะขโมยชุดชั้นในผู้ชายมีไหมเนี่ยไม่มีนะ คิดว่าน่าจะไม่มีนะแต่มีก็อาจจะไม่เป็นข่าวนะครับนะไม่เป็นข่าวทางด้านนี้ก็ได้มั้งมีแต่ผู้ชาย ขโมยชุดชั้นในผู้หญิงอะไรเงี้ยเนาะ มันก็ มันก็อาจจะมีแต่ก็มันส่วนน้อยนะครับ ผมก็ นั่นแหละก็ วันๆก็อยู่นี้ช่วงนี้ก็โควิดก็ ผมก็ไม่ได้สมัครงานไม่ได้หางานอะไรทำเลยนะครับผมก็อยู่ตามมีตามเกิดตามเหตุตามปัจจัยเนี่ยแหละก็อยู่แบบพระอยู่แบบ เงียบสงบสงัดนะครับพยายาม ยังไงอ่ะคือ หาอะไรทานได้เท่าที่ทานประคับประคองไปก่อนเนี่ยก็เก็บตัวอยู่ที่บ้านนะครับ ก็ไม่กล้าไปไหนแล้วก็ ไม่กล้าออกไป จับมือใกล้ชิดกับใครนะครับนะเพราะว่า เนาะมันยุคโควิดเนี่ยมันก็อันตรายนะครับนะก็อยู่คนเดียวดีกว่านี่ผมบ้านผมก็ นะครับก็ อยู่กันไม่กี่คนนะครับ นะก็โอเคแล้วล่ะ นะครับก็ อยู่คนเดียวให้เป็นนะครับพยายามจะอยู่ให้เป็นนะครับก็ ใช้สติสัมปชัญญะแล้วก็นึกคิดคอนเทนต์อะไรต่างๆนานาก็อาจจะอัพคลิปลงบ้าง นำเสนอคอนเทนต์นี่โน่นนี่นั่นบ้างโดยที่เราก็ต้องพึงระมัดระวังนะว่าควรที่จะไม่ให้สังคมนั้นเดือดร้อนมีผลกระทบอะไรต่ออะไรยังไงนะครับเราก็ไม่ให้ ชีวิตและทรัพย์สินของตัวเองนะมีผลกระทบหรือว่าเดือดร้อนนะครับ กลับมาโฟกัสที่หน้าผมดีกว่านะครับ ผมก็ เนี่ยนะครับผมก็อยากจะพูดให้ฟังนะครับ ก็ผม ก็ ยัง คือผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะว่าจะได้หรือไม่ได้ผมก็รออย่างนี้แหละจนกว่า เจ้าหน้าที่เนาะ ผมก็ทราบดีนะว่าเจ้าหน้าที่อาจจะมีเรื่องที่สำคัญ คดีที่สำคัญมากกว่าผมอีกนะครับแต่ว่าผมก็ มันในแต่ละพื้นที่เนาะเป็นเขตรับผิดชอบแต่ละพื้นที่ผมเข้าใจนะครับ ผมไม่ได้อะไรมากมายนะครับ ผมก็อยากจะให้เขา จับได้นะครับจับได้นะครับ จับได้แล้วก็ คือเขาจะ เอาไปขาย หรือว่าจะเอาไปใช้เองเนี่ย ผมคิดว่านะ ถ้าเขามาเอาอย่างนี้แล้วเนี่ยผมคิดว่าเขาน่า จะ ประเด็น ผมให้เปอร์เซ็นต์ที่สูงกว่านะครับเอาไปขายหรือเอาไปใช้เองผมคิดว่าเขาน่าจะเอาไปขายเองมากกว่านะไปขายแล้วก็มาซื้อยามาเสพหรืออะไรสักอย่างนะครับ ก็มันมีประมาณนั้นแหละก็จะขายประมาณหลักร้อยก็ได้แล้วนะครับเพราะ อันนี้ก็ ไมโครเวฟผมก็ซื้อมาหลักพันพันกว่า 2,000 นี่แหละนะครับที่ผม รีวิว เมื่อช่วงปีที่แล้วนะครับ 2-3 ปีที่แล้วอ่ะนะครับคือกล่องอะไรผมก็ยังมีอยู่คู่มืออะไรผมก็ยังมีอยู่นะครับเจ้าหน้าที่ท่านก็มา ก็ผมเป็นนักรีวิวเนาะก็เป็นยูทูบเบอร์ผมก็มีอะไรซื้ออะไรมาใหม่ผมก็มา unbox รีวิวอะไรเงี้ยนะครับผมก็เก็บไว้หมดเลยนะครับ ขนาดนี้นะครับ แต่ว่ามันยังไงมันช้ามากเลยนะผมก็แปลกเหมือนกัน นะครับ แต่ผมก็ พอมีลุ้นนะ ว่าจะจับได้เมื่อไหร่นะก็ใจเย็นๆก่อนนะ แต่ถ้ามันผ่านไปสักปี2ปีแล้วคงปีกว่าแล้วคงไม่มีลุ้นแล้วแหละนะครับว่าจะจับได้นะว่า ตอนนี้ทางผมเชื่อนะว่าทางเจ้าหน้าที่นะครับผมก็ให้กำลังจิตกำลังใจนะครับทางเจ้าหน้าที่กำลังรวบรวมพยานหลักฐานให้แน่นพอซะก่อนหรืออาจจะให้ผู้ร้ายรายนี้นะครับ ก่อเหตุอะไรขึ้นมาอีกนะครับก็อาจจะ จับมัดแน่นเลยนะครับคือพยานหลักฐานแน่นคือพยายามทำคดีให้แน่นอ่ะให้แบบว่าให้หนักอ่ะพยายามเอาคนนี้ให้หนักนะประมาณนั้นแหละนะครับผมคิดว่างั้นนะ คืออาจจะหลายรายแต่ก็ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับเพราะว่า ทาง พี่ๆนะครับเขาก็ ประกาศแชร์ในไลน์นะครับแชร์ในไลน์กลุ่มหมู่บ้านนะครับ ให้รู้กันทั่วถึงหมดแล้วนะครับว่า คือผมน่ะ <coughs> ถูก โจรปีนขึ้นนะครับ ขโมย ไมโครเวฟไปนะครับก็ผมก็ ขอขอบพระคุณนะครับ แต่ก็ช่วยอะไรไม่ได้นะก็ต้องรอนะครับ อยู่ให้ได้อยู่ให้เป็นรออยู่ให้เป็นอยู่ให้เป็นเย็นให้พอรอให้ได้นะครับนะก็ต้องรอต่อไปนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปวิดีโอเนี้ยผมก็ มีพูด ให้เรียนให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆ FC ทุกท่านได้ทราบแค่นี้นะใครเครียดใคร เหงากันไปนะครับใครมีอะไรก็ สามารถที่จะคอมเมนต์ บอกแชร์ประสบการณ์ปัญหาอะไรต่างๆให้ผมฟังได้นะครับ เดี๋ยว ไว้จากคลิปเนี่ยผมก็อาจจะ มาพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับอะไรก็ ขอให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่าน FC ของผมเนี่ยได้ติดตามรับชมต่อไปนะครับว่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องใดประเด็นใดที่ผมจะนำเสนอที่ผมจะ นำคอนเทนต์นั้นมาพูดคุยเสนอนะครับ ก็ ฝาก กดติดตามนะครับกดไลค์กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ผมนะครับ ก็ ผมก็เพิ่ง ก็ยังทำใจไม่ได้กับหลายเรื่องนะครับแต่ล่าสุดนี้ก็ น้องหมานะครับก็ผมก็ได้หายไปนะครับผมก็เดี๋ยววันสองวันนี้ผมก็จะไปตามหาอีกทีนึงนะครับ ก็ชื่อน้องชอนนะครับผมก็เคยโพสต์คลิปนะครับ เคยโพสต์คลิปล่าสุดเลยเมื่อ 4-5-6 วันก่อนนี่เองนะครับก็น้องหมาเป็นน้องหมาที่ร่าเริงแจ่มใสนะครับถ้าท่านอยากรู้อยากทราบว่า คนที่รักน้องหมารักน้องสุนัขเนี่ยว่ามีความผูกพันเนี่ยก็ คือจะตัดขาดเขาไม่ได้นะครับก็ผมก็ เสียน้ำตามาครั้งสองครั้งแล้วนะครับคือผมก็ อยากจะ ได้เขาคืนกลับมานะครับก็มันไม่น่าจะหายนะครับก็อยู่ที่วัดนั่นแหละนะครับ ผมคิดว่าอยู่ที่วัดก็อุ่นใจแล้วนะ แต่ผมไม่คิดว่าจะหายแต่ก่อนหน้านั้นน่ะ ผมก็ ทราบดีว่าเขาก็พูดเล่นๆพูดหยอกนะว่าเดี๋ยวถ้าไม่มาเอาอ่ะก็จะเอาไปปล่อยที่ในป่าในดอยในเขาแล้วนะอะไรเงี้ย พอ เมื่อวานมะรืนนี้ผมไป เมื่อวานเนี่ยผมไปก็ ไม่มี นะไปหาทั่ววัดเลย ทั้งเรียกชื่อด้วยทั่ววัดก็ไม่เจอเลย คือ ถ้ามีคนอุ้มไปอ่ะนะครับ เดี๋ยวไว้คลิปหน้าเนี่ยผมจะพูดถึงประเด็นนี้อีกทีหนึ่งว่ามันหายไปได้ยังไงว่าทำไมผมถึง ไม่พบเจอนะครับว่าทำไมผมถาม พระหรือคนที่อยู่ในวัดน่ะ ว่าเขาไม่รู้เรื่องไม่อะไรเลยนะครับโอเคครับเดี๋ยวคอยติดตามในคลิป ต่อไปนี้ต่อจากนี้นะครับโอเคครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอฝากไว้แค่นี้นะครับสวัสดีครับ